กำลังสิตำบักหุ่งพี่น้อง กราบสบายดีเด้อพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องคะ กับสาวจิ๋วคนเก่าคนเดิมเด้อทุกคน อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องป้องปายเอ้ย ตำบักหุ่งกินเที่ยงทุกคน บักหุ่งบ่เลี้ยงตายเกลี้ยงแต่เหิงเนาะทุกคนเนาะ นะจ๊ะ
มาลูกมา
บักหุ่งบ่เลี้ยงตายเกลี้ยงแต่เหิงพี่น้องเอ้ย
เบิ่ง เบิ่งแม่ มัน
สิพ่อยังบ่ออก เอาไปต่อยเอาบักหุ่งมาตำเนาะทุกคนเนาะ แม่นหยัง เป็นหยัง
เอาแม่
เอามันมา เอามันยอมมา ใส่หัวหอยนำ นี่
อยากมาสบายดีกล้อง อ่ะ สบายดีลูก อ่ะ สบายดี
อ้าว
สบายดีป้าลุง ผู้ปิ้นไป
อ่ะ ปิ้นมา อ่ะ ทุญาก่อน ทุญาป้าลุงก่อน ทุญา
ทุญาก่อน
มาเด้อป้าลุงเอ้ย มากินตำบักหุ่งนำน้องนาเบียเด้อค่ะ
ทุญาได้ไหมลูก
อ่ะ ทุญาก่อน ทุญา เออ นั่ง อยากนั่งในนี้
ทุญาได้ไหม ทุญาได้ไหม
นี่ อันนี้น้ำกระปูดอง สบีดองเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วจิ๋วสิไปเก็บอันน่ะ เก็บผักกินกับก่อน มันบ่มีพริกแห้งเลยพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวสิไปเล็มหมากพริก หมากพริกสุกกะบิมีอยู่เลย เพราะมันมีสีสันเนาะ หมากพริกแห้งเบิดทุกคนเลย หมากพริกดิบมันก็สิเขียวลืมๆ ใส่กันแหละ <laughs> เนาะ สีสันมันก็สิแบบว่า มันจะบ่น่ากินนะทุกคน
กินหมากกระถิน
ใส่เอาถั่ว หมากถั่วไห่ ถั่วลาย ถั่วไห่พี่น้อง ปลูกก็พอได้ตำอยู่ได้ที่น่ะ ตำสองเถื่อบ่ได้นี่เนาะ มีมะกอกนำทุกคน มื้อนี้มะกอกสาวจิ๋วแช่ไว้แต่ยามพุ้นแหละ มะกอกนะ เอาอันนี้นะ ถั่วนี่
หมากอันนี้นะ กระถินนี่
ไปเก็บผักก่อนทุกคนเลย ให้สาวบีอันนะคะ
ตกแล้ว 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 มา มา มา
ไป ไป ไปเก็บผัก เก็บผัก เขาในพุ้น
เขาในแล้ว
เบิ่งให้ในเด้อกล้อง ปิดไว้ก่อนก็ได้
ทุญาลูก
ทุญาก่อน ทุญาปะลูก นี่ นี่ นี่ฮะ ปิดกล้องให้ป้าเนี่ยเด้อ ป้าไปเอาผักก่อน
ทุญา เอามากอไก่ด้วยป่ะนี่ กอไก่ไว้ อย่าเฮ็ด อย่า ทุญาดู ทุญาไว้ ไทก้ามากินเอง กินไข่ไทก้า เอาไว้ เริ่มลูกไข่ กินบ้างแม่ปอกให้ เอาไอ้ไทก้ามากินไข่ไว้ ก้า มากินไข่ไหม มาเด้อ มาเด้อ เอาแป๊บนึงลูก เดี๋ยวก่อน มาเด้อ มาเด้อ เนี่ยไทก้า มาเด้อ มาเด้อ กระโปงเด้อ กระโปงใหญ่เด้อค่ะเด้อ มาเลยแม่ อย่าเฮ็ดลูก อย่าเฮ็ด อันนี้อะ ฮะ อันนี้ลูก อ่ะ อ่ะ อย่าจับหมากพริกนะ มันเผ็ด อันนี้ นี่ นี่ ไปไปนี่ อ่ะ กินบ่ ไม่
เอา คือมีหัดปลาแดก คือมีหัดไข่ ฮะ ตอนปลาแดกมาเลย โอ้ย เอาลงไป ใส่หอยทุกคน ถ้ามานอนเนี่ย แต่บ่แม่นมานอนนะเบียเอ้ย ถ้ามันบ่งอแงมันเล่นก็ปล่อยมันโลดบิ จนมันงอม
กินนมนะ
จนมันงอม อย่าให้มันกิน กินนมก็เสียนม คันมันบ่นอนนะ
เฮ็ดอะไร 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 อยากไปใส่ อยากไปใส่สิก่อน อยากลงไปเฮ็ดหยัง
อยากลงมาทำไม
ใส่แต่ไปแดก เพื่อใส่แต่ไปแดก
บ่ได้ บ่ได้ต้ม อือฮึ ใส่บ่เอา
กินอันนี้ลูกอ่ะ กินข้าวเหนียวนะ กินปะ
ไม่เออพอใส่กินข้าว
ตำหู โอ้มันมีดบ่เข้าเหรอ
ไม่เป็นไร
ได้
มันนัวขนาดเนาะเฉยๆด้วย
เพิ่มเลย
แต่อีวอันสม
เพิ่มเค็มเดี๋ยวก่อน พอ
น้ำตาลอย่างเนาะ
เป็นจ้ะ มะนาวนะ
เด้ใส่มะกอก มะนาวมันหอมโอ้ยมะนาวเขาเอามาไว้เพิ่นไปเก็บละ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งแม่สิเอาออก เอาเดี๋ยวน้ำใน
ลบแล้วนะ นั่งอยู่ไหนลูกยังนั่นแหละนั่งลง
โอ้ยมันสิแสบเลยเนาะ พอแล้วสิ
เออมันยับก็มาคนโกงอย่างเนี่ยจนว่า ตาสิถึง รู้เหรอ
พอแล้วกองกลใส่กอง
พี่น้อง ปองไปเอ้ย
โอเค
ก็ได้ซ้ำนี้ กองบิดมาไปเป็นไปเทยังออกเทอยู่นี่ให้มันเห็นก็เห็นน้ำอย่าไปอย่าไป มาห้ามอย่าไป อีกอย่างของพริกเข้ากับ มันพริกแห้งเนาะ กินแค่นี้แหละบ้านนาเราไม่มีปิ้งปูปิ้งปลาหรอก นาเบีย อ้าวนี่นาเบีย
อันจักมันเป็นอะไรกัน
มาพี่น้องไปกินแซ่บๆน้ำกันตำมะฮง
บ่ใครหน่อย
เฮ้ยกินข้าวเฮ้ย
เอาแม่
เออพอกินข้าว
จะน้อยแม่ก็ขึ้นมาเบิ่งแม่ไปเอาต้มข้าวเปียกเบิ่งยืน ยืน
ถั่วทำไปจำใส่มันนั่นเห็นสิจืดทำถั่วใส่เลยพี่น้อง พี่น้องปักแซ่บๆน้ำกันเลยค่ะ หยาบ
ไม่อ่อยนะเอากระต้าลงไปเอาเลย หักเอาไม้นะ
เอามาเลย ว่า
กินก่อนกินก่อนไปแดก
เก้าเดือนหืม
โอ้มันก็เค็ม
เค็มดอนไปแดกก็จ้ะ
ตอนไปได้เพิ่มก็ตามมา
อ่าไม่ มันกินแล้วมาหุ้งขึ้นมาไหม
เป็นยังไงเนี่ย
มันอยากมันไม่ได้กินแล้วนะ
เออมันค่ะ
ไม่ชอบไข่เลย มันกินชอบไข่
ไข่ไม่ใช่เบิด
ไม่ชอบไข่
เบิดก็แห้งเลยหน่อยๆหนึ่ง กินก็กินได้แต่เสียดิน
โอ้ยอยู่ป่า
เลือกยังบ่แล้ว
อืม มันเป็นป่า นี่เด้นี่เด้อ้าวอยากนะนี่
เอ้ย บักผู้เฒ่าเอ้ย งมไปโลด จกไปโลด ไม่ใช่หมองเก่า
เอามาใส่หน่อย
อย่า
มามาเอาไปนะ เอาไป
ล้างมือขึ้นมากินข้าว
เอาเนี้ย
ดีเลย
เอากินไข่นี่เลย เอาไข่นั่งลงนั่งลง
งมถูกหัวไปแล้ว
อย่า เอา มันใส่ละสิหายบ้าน
กระโปรงมันจะครบเพิ่นเด้อ
มันสิหายแล้ว มันใส่บดีแท้
น่า
กระโปรงมันจะครบไป
นั่นแหละ
ฮะ
อยากได้นอนนอนกินโล
ไม่ได้เพชรครับ ไม่เพชรดอก
บ่ได้เพชรพอเมื่อ กินไข่เนี่ย
เอาพี่จักหมา มัน
พอดีกินหน่อย ไม่ใช่ทำ ไม่ใช่ทำตำอะไรครับ
จักหมาบอกผิด
ยังว่าอันนั้นเบิดคุมากบ่มีหมากโบเลย
เสียนดิน
เอาสองหมากก็พอจะเอาสามหมาก
ลายแล้ว
เลือกไปยังบ่แล้ว เลือกเพื่อออกก็ได้น้อยหนึง
เอาจับมา
บางพวกนะเอาขึ้นมานั่นบ่ได้จักหมาก
มาเลือกเอาแล้วบัดทับ มันจะได้จักมาก
มันเหนียวอ่ะ
ทั้งข้าว
บ่ได้ได้ เสียนดินกินจนเบิด
ข้าวใหญ่กุ้ง เอาสิลงอ่ะ
เสียนดินกินเบิดคุหมาก
ไปเลยแม่ มือนอนเลยโคตร
ยกไอ้บอกตัวเองบางเงา
ก็ไม่ได้กินละเว้ยแต่บลกนะ มันเป็นดินดำเนาะดินอะไร ดินควรยังเป็นดินดาบดินแข็งอยู่เลย
พ่อถ้าก็จะทำคือทำมันแค่ตรงไหน
อืม
เครียดเลย เด็กๆกับงานละว่าอิ่มแล้วพี่ งานอิ่มโพด
เออนอนลงนอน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 
ไปไกวมัน
นี่ อันนี้ให้หน่อยให้แม่
โอเคเลยพี่น้องเว้ยเด็กน้อยอาละวาดแล้วบัดนั้น
นอนลงนอน
น้องเบียร์อยากนอนเขามาหันนอนนะคะ สำหรับคลิปนี้จิ้วกับโค้ชจะไว้สนิทสก่อนเด้อทุกคนเด้อหากก็ไลค์ก็แชร์หน่อยเด้อค่ะ
นี่ บาย
กินข้าวน้ำกันแซ่บๆทุกคนสมตามยามบ่ายอีกแล้วเนาะ
ฝากป้าลุงก็ติดตามหน่อย
ติดตามแม่หน่อยเด้อ เอาอะไรมา
ติดตามแม่จูเนียร์
รีบมา